ยังคงเป็นคำถามยอดฮิตนะคะ เป็นคอมเมนต์ยอดฮิตเลยนะคะ ที่ เหมือนอยากจะเข้าสู่มิติที่ 5 เร็วๆแล้ว ไม่อยากอยู่มิติที่ 3 แล้วนะคะ อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆแล้วนะคะ มันเป็นคอมเมนต์ที่เป็น <laughs> อันดับหนึ่งนะคะ ที่ครูได้อ่านแล้วก็เห็นคอมเมนต์เหล่านี้นะคะ คือครูก็เคย เขียนไปนะคะ ที่มันเป็น ตอนเช้าตอน 7:07 น.นะคะ ที่บอกว่า หากว่า เรานะคะ หรือว่าคุณ ที่อยากจะ ดำรงอยู่ในมิติที่ 5 ให้เราเนี่ย ทบทวนตัวเองนะคะ ตรวจสอบตัวเอง ดูซิว่า เราเนี่ย คู่ควรพร้อมแล้ว ในการดำรงอยู่ในมิติที่ 5 แล้วหรือยัง คือ ครูก็อยากจะอยู่นะคะ อยากจะให้มันเปลี่ยนไปเลยนะ อยากจะให้โลกมันแบบพลิกในพริบตาเลยนะคะ เปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องการเมืองการปกครอง เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องการดำรงอยู่สาธารณูปโภค การ ที่อยู่อาศัย การคมนาคมขนส่ง ระบบการเงิน ระบบหนี้สิน ระบบการศึกษา ระบบกฎหมายอะไรต่างๆนะคะ อยากจะให้มันเปลี่ยนไปในพริบตาเลยนะคะ แต่ว่า สิ่งนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นน่ะ มันต้องอยู่ที่ความพร้อมของเราด้วยจริงๆนะคะ คือเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เราคุยกันมาพอสมควรนะคะ มันมีเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่ทางนอกโลกนะ ต่างดาวต่างมิติที่อยู่ในมิติที่สูงกว่าเรานะคะ เขามีเทคโนโลยีนั้นพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ โลกของเราที่จะเป็น New Earth ที่จะเป็นโลกใหม่ แต่เราต้องเตรียมตัวเองด้วย ต้องถามตัวเองด้วยอะค่ะ ว่า เราพร้อมแล้วหรือยัง เราทำดีแล้วหรือยัง เรามีสภาวะที่อยู่ในการสั่นสะเทือนแบบ โลกยุคใหม่ แบบ จิตสำนึกที่พัฒนาแล้วอะค่ะ แล้วหรือยัง เพราะอะไร เพราะว่าหากว่าเรายังไม่พร้อมนะคะ เรายังไม่พร้อม จิตสำนึกเรายังไม่ได้สูงมากพอ การสั่นสะเทือนไม่ได้สูงมากพอ ความรับผิดชอบของเราอะค่ะ ต่อตัวเอง ต่อสิ่งแวดล้อม ต่อผู้คน ต่อสังคมเนี่ย มันยังต่ำอยู่ หากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา โดยที่ผู้คนไม่พร้อม ปัญหาที่ตามมานี่คือมหาโหดมากเลยนะคะ คือยิ่งกว่าตอนก่อนที่จะเปลี่ยนที่บอกว่า จะทำลายโลกจะล้างโลกอะไรด้วยซ้ำนะคะ คือปัญหาที่มันจะพัวพันมากับการเปลี่ยนแปลงในระบบต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่นำเข้ามาเนี่ย คือเรายังไม่พร้อม มนุษย์เรายังไม่พร้อมนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเข้ามา เราก็ใช้ไม่เป็น เราไม่เข้าใจ เราไม่สามารถใช้มันได้ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น สมมุติว่าเอาเตียงเมดเบดเข้ามา ณ ตอนนี้นะคะ แล้วก็คนบางกลุ่มยังไม่เข้าใจ แล้วก็ยังมีการสั่นสะเทือนต่ำๆอยู่ แต่คนบางกลุ่ม โอเค อาจจะสั่นสะเทือนสูงแล้ว แต่ว่ายังสูงไม่มากพอ หรือว่ามันเป็นแบ่งกลุ่มกันสองขั้วอย่างเงี้ย คนที่มีการสั่นสะเทือนสูงๆ สามารถที่จะรับบริการ เตียงเมดเบดได้ แต่คนที่มีการสั่นสะเทือนต่ำๆ ไม่สามารถที่จะใช้งานเตียงเมดเบดได้ เพราะว่าเตียงเมดเบดมันไม่ทำงานนะคะ มันไม่ activate กับพลังงานที่มันเป็นคลื่นการสั่นสะเทือนต่ำ คิดดูซิว่า คนสอง การสั่นสะเทือนเนี้ย จะแตกแยกกันไหม <laughs> จะทะเลาะกันไหม จะอิจฉาจะเปรียบเทียบจะ โอ้โห ปัญหามากมายเลยนะคะ ที่จะเข้ามา นี่แค่เทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ หากว่ามีเทคโนโลยีอื่นๆเข้ามานะคะ คือเหมือนกับว่า เหมือนเรามีมือถืออะเรามีโทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนต่างๆนะคะ ที่เราใช้เนี่ย เราเนี่ยยังไม่มีความรู้ความสามารถมากพอนะคะ ในการที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆของเทคโนโลยีนั้น เราซื้อมา 30,000 40,000 นะคะ เราใช้ฟังก์ชันมันแค่ 5% 10% ของ ฟังก์ชันทั้งหมดของความสามารถทั้งหมดของสมาร์ทโฟน ของโทรศัพท์มือถือ หรือว่าของโน้ตบุ๊กของ iPad ของอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เราใช้กันอยู่ มันเปรียบเทียบได้ประมาณนั้น แต่นี่คือเราสามารถที่จะใช้มันได้ไง เพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่กล่าวมามันถูกผลิตขึ้นจากโลกสามมิติ การสั่นสะเทือนก็คือเป็น ในระดับเดียวกัน ความถี่เดียวกัน เราสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ activate ได้ ใช้งานได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็ไม่สามารถใช้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพของมัน แล้วบางอย่าง จริงๆมันสามารถที่จะใช้งานได้แบบ มหัศจรรย์กว่านี้นะคะ คือฟังก์ชันมันนี่แบบสามารถที่จะ พูดคำสั่งเสียง edit ภาพ หรือว่า เยอะแยะมากมายนะคะ ที่มันจะใช้ได้ในสมาร์ทโฟนหนึ่งอัน แต่เราทุกวันนี้ค่ะ เราซื้อมา 30,000 40,000 เนี่ย เราใช้มัน แบบศักยภาพของตัวเทคโนโลยีอ่ะ มันสูงมากกว่าความสามารถ ของมนุษย์อาจจะใช้มันด้วยซ้ำ นี่คือแค่เทคโนโลยีที่ผลิตขึ้นในโลกสามมิตินะคะ แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีที่เขาผลิตขึ้น จาก คลื่นการสั่นสะเทือนคือมวลสารต่างๆอะค่ะที่เป็นวัสดุที่ใช้ผลิตเนี่ยเป็นคลื่นการสั่นสะเทือนที่5ขึ้นไปนะคะ แน่นอน คือถึงแม้เอามาไว้ที่โลก เราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานมันได้ เพราะว่าคลื่นการสั่นสะเทือนมันไม่เท่ากันมันไม่เข้าขั้วกัน หรือแม้ว่าใช้งานได้ก็คือใช้งานได้ไม่เต็มที่ ลักษณะแบบนี้ครูพยายามอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าทำไมเราถึงต้องเตรียมตัวเอง เตรียมพร้อมรับการวิวัฒน์ของโลกใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลง คือเรารู้อยู่แล้วในเส้นทางนี้คนในสังคมนี้กลุ่มนี้นะคะที่ติดตามกันมาเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังเดินไป สู่ยุคนั้นสู่จุดนั้น แต่ หากว่าเรารู้แล้วเรารออย่างเดียวนะคะรอว่าเมื่อไหร่จะมีการเปลี่ยนแปลงรอว่า เมื่อไหร่เทคโนโลยีจะเข้ามา คือแล้วก็อยากจะให้มันเปลี่ยนแปลงให้เร็ว แต่เราไม่ได้ทำอะไรกับตัวเองเลยเราไม่ได้เตรียมพร้อมตัวเองอะค่ะณตอนนี้คือทาง พลังงานที่เรามองไม่เห็นพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงกว่าทั้งมีรูปกายและไม่มีรูปกายนะคะที่เราเรียกว่าต่างดาวต่างมิติเพราะว่าเขาอยู่กันคนละดวงดาวกับเรานะคะที่อยู่ในกาแล็กซี่นี้ที่เขาแบบ มาช่วยเหลือในด้านที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ย ไม่ได้ เตรียมพร้อมเลย ไม่ได้ คำว่าเตรียมพร้อมในที่นี้หมายถึงว่า เราจะต้อง มีการสั่นสะเทือนความถี่ของเราอะค่ะ ของเราทั้งกายทั้งจิตของเราเนี่ยค่ะ ให้มัน เป็นคลื่นความถี่เดียวกัน กับระดับเทคโนโลยีกับระดับ คลื่นการสั่นสะเทือนของการดำรงอยู่ของโลกใหม่อะค่ะที่เป็นระดับ การสั่นสะเทือนความถี่ที่เรา เรียกกันเพื่อที่จะทำความเข้าใจในภาษามนุษย์ให้มันง่ายขึ้นก็คือเราบอกว่าเป็นมิติที่5นะคะมิติที่5ขึ้นไปนะคะ เอาอะไรมาวัด ตัวนั้นครูก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันมีเครื่องวัดว่าเอาไปจิ้มคนนั้นคนนี้ว่าคุณคลื่นการสั่นสะเทือนมิติที่5ขึ้นไปหรือเปล่า ในตรงนั้นอ่ะครูไม่สามารถที่จะ ลงลึกรายละเอียดได้เพราะว่าไม่ได้รู้ว่าจะต้องเอาเครื่องอะไรมาวัดหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เราใช้ภาษาในการคุยกันในการพูดกันเนี้ย เพื่อที่จะสื่อสารกันให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะในการที่จะ ให้ข้อมูลแล้วก็ ให้เราพัฒนาจิต ให้มันมีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น แต่คนที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยก็จะเช็คตัวเองอะค่ะว่า มันสั่นสะเทือนสูงขึ้นหรือยังหรือว่ามันตกลงมาในการสั่นสะเทือนต่ำๆอันนี้คนที่อยู่ในเส้นทางอยู่แล้วที่ติดตามกันมานานๆอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเช็คตัวเองได้นะคะแต่ว่าคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะคะก็จะงงๆว่าเอาเราจะรู้ได้ไงว่าฉันอยู่5หรืออยู่3แล้ว เอาอะไรมาวัดเอาอะไรเงี้ย หากว่าเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะคะที่มีคำถามมากมายก็ศึกษาไปก่อนนะคะศึกษาข้อมูลไปก่อนศึกษาเยอะๆนะคะศึกษาจากหลายๆท่านหลายๆคนทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ แล้วเดี๋ยว วันหนึ่งอ่ะ คุณพร้อมแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ กำลังพูดถึงกันนี้นะคะว่ามันคืออะไรกันแน่เพราะตอนนี้คือ คนตื่นกันเยอะอีกมากขึ้นอีกนะคะคือตอนปีที่แล้วเนาะ ปลายปีปีที่แล้วอ่ะมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันตื่นกันมากขึ้นเพราะว่ามันมีสงครามมีอะไรกันเกิดขึ้น แต่ในปีนี้อะค่ะมันก็จะเยอะขึ้นอีกนะมันก็จะตื่นเยอะขึ้นอีกนะแล้วก็จะมีผู้คนใหม่ๆที่ยังไม่เข้าใจที่ถามกันมานะคะว่ามันคืออะไรเหรอมิติที่5แล้วจะไปยังไงบอกหน่อยสิว่าจะไปยังไงอะไรก็มาอีกแล้วนะ <laughs> อีกระลอกนึงนะในเรื่องนี้แล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่า ผู้คน มนุษย์นะคะ จะทยอยตื่นขึ้นเรื่อยๆด้วยกลุ่มที่ตื่นก่อนนี่แหละค่ะด้วยกลุ่มที่ตื่นก่อนแล้วก็เราก็ สั่นสะเทือนนะคะก็ส่งพลังงานออกไปเนาะเพราะว่าทุกความคิดทุกคำพูดทุกการกระทำ ทุกการเคลื่อนไหวนะคะทุกการเคลื่อนไหวของการเต้นของหัวใจด้วยนะคะ คือมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลามันมีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพลังงานมวลรวมเนี่ยมันก็จะส่งออกนะคะส่งออกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลามันก็จะไปมีผลกระทบนะคะกระเพื่อม พลังงานมันกระเพื่อม ไปส่งผลกระทบให้กับผู้คนบนโลกใบนี้นะที่เหมือนไปสะกิดเขาให้ตื่นนะแล้วก็เวลาของการตื่นแต่ละคนก็อันนั้นก็เรื่องของแต่ละคนนะคะไม่สามารถที่จะไป บังคับ จำจี้จำชัยหรือว่าฉันอยากให้เธอตื่นฉันอยากให้ลูกฉันตื่นอยากให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องให้พี่ให้ ใครคนในครอบครัวเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยอยากให้เขาตื่นด้วยอะไรเงี้ยเราไม่มีอำนาจไม่มีสิทธิ์ ไปก้าวก่าย ในเจตจำนงเสรีของแต่ละคนนะคะก็เลยต้อง ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเพราะสิ่งที่สวยงาม ในมนุษยชาตินะคะที่มีการ ดำรงชีวิตวิวัฒน์ ที่มีประสบการณ์ของแต่ละคนน่ะ เขาก็จะเรียนรู้ในประสบการณ์ในการตระหนักรู้ ในการเรียนรู้ของประสบการณ์ของแต่ละปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้น ไม่มีใครก้าวก่ายใครได้ไม่มีใครไปบังคับใครให้ตื่นได้นะคะก็ ต้องเป็นไปตามธรรมชาติของแต่ละคนนะคะก็มีคนที่เป็น light worker หรือว่าคนที่มีเจตจำนงเสรีในการที่จะมาช่วยให้ข้อมูลนะคะก็ มีหน้าที่ให้ข้อมูลไปนะคะ <laughs> แล้วก็ หากว่า ข้อมูลเหล่านี้มันไปโดนใจมันไปกระทบใครจิตวิญญาณดวงไหนที่ต้องการข้อมูลพอดี เขาก็จะ เข้ามาค้นหา คำตอบของเขาเองแล้วเขาก็จะตื่นรู้วิวัฒน์ในแนวของเขาเองแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งนี้ค่ะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ แล้วมันก็จะ เกิดขึ้นแบบ จำนวนผู้คนที่ตื่นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราตื่นก่อนเนี่ยเราก็ได้พัฒนาได้เตรียมตัวเองก่อน คือมันไม่มีทางที่จะ มันไม่มีทางที่จะถอยหลังมันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่นนะคะเพราะว่าโลกมันเดินไปข้างหน้าโลกมันก้าวไปข้างหน้าโลกมันเจริญเติบโตไปข้างหน้าโลกมันวิวัฒน์ไปข้างหน้าโลกมันเป็น โลกเก่าที่มันจะพังทลายนะคะคือ โครงสร้างนะคะโครงสร้างพลังงานเก่าๆแล้วก็การบริหารจัดการแบบเก่าๆระบบนะคะระบบเก่าทั้งหมดที่เป็นโลกเก่าที่เราคุ้นชินที่เรา อยู่ในการดำรงอยู่นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นระบบของโลกเก่าอ่ะ มันถึงเวลาที่จะต้องพังทลายคือ โลกเรามันถึงเวลาที่มันจะ ก้าวไปอีก step หนึ่งอะค่ะ ยังไงยังไงมันก็ต้องไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ เชื่อ คือใครไม่เชื่อ ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าครูเชื่อ หรือว่าพวกเราเชื่อ ใครที่ไม่พร้อมที่จะไปไม่รู้ แต่ครูพร้อมพวกเราพร้อม สิ่งเหล่านี้นะคะก็ ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะไม่ คือ ไม่ได้ไปมองคนอื่นว่าเขาไม่ตื่นเราตื่น ไม่ได้ไป เราไม่ได้มีหน้าที่ไปแบ่งแยก การดำรงอยู่แบบนั้นเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตื่นแต่มันยังไม่ถึงเวลาของเขาเท่านั้นเองนะคะหน้าที่ของเราก็คือ เตรียมตัวเองนะคะเตรียมตัวเองเตรียมพร้อมการสั่นสะเทือนของตัวเองเนี่ยให้มันไปพร้อมกับโลกเพื่อที่จะรองรับวิวัฒนาการเทคโนโลยีการเปลี่ยนแปลงระบบ การบริหารใหม่ทั้งหมด ที่เป็นโลกใหม่ เราต้องเตรียมตัวเองนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราก็จะ ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อะค่ะคือโลกมันวิวัฒน์ไปเทคโนโลยีเจริญก้าวหน้าไปผู้คน เปลี่ยนแปลงไป ในวิถีที่เจริญขึ้นนะคะที่เจริญขึ้นที่มีจิตสำนึกที่สูงขึ้นอย่างเงี้ย แล้วหากเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย <laughs> เรายังใช้ชีวิตแบบเดิมๆเรายังมีความคิดแนวคิดแบบเดิมๆยัง ใช้คำพูดเดิมๆคือคนเขาวิวัฒน์ไปเขาเคารพกันเขาให้เกียรติกันเขา มีความเท่าเทียมกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หากว่าเราเนี่ย ไม่ได้ฝึกตัวเองให้เป็นแบบนั้นคือมันต้องมาจากข้างในเลยค่ะมาจาก mindset มาจากการตระหนักรู้เลยว่ามันต้องเปลี่ยนแปลงออกมาจากจิตสำนึกของเราจริงๆจากข้างในเลยอะ ที่มันจะต้อง ให้เกียรติคนอื่นให้ได้เคารพคนอื่นให้ได้ รักไร้เงื่อนไข ทุกคนเท่าเทียมช่วยเหลือเกื้อกูลไม่แบ่งแยกไม่เปรียบเทียบไม่แตกแยก ลักษณะแบบนี้ค่ะหากว่าเราไม่เปลี่ยน เราจะดำรงอยู่กับผู้คนที่เขาอยู่ในจิตสำนึกที่สูงแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย มันดำรงอยู่ด้วยกันไม่ได้มันไม่เข้าขั้วกันพลังงานไม่เหมือนกันพฤติกรรมการตัดสินใจการใช้ชีวิตการดำรงอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไปกันไม่ได้เลยนะคะมันเข้ากันไม่ได้เลยนะคะมันดำรงอยู่ด้วยกันไม่ได้เลย แล้ว คนที่เขาเปลี่ยนแปลงคนที่เขา ฝึกตัวเองในการสั่นสะเทือนสูงขึ้นเขาไปพร้อมกับโลกไงคะโลกมันเปลี่ยนโลกมันวิวัฒน์ เพราะฉะนั้นน่ะหากว่าเรา ไม่ไปกับโลกไม่วิวัฒน์ไปด้วย การดำรงอยู่ของเรามันจะเหนื่อยยากอะค่ะมันจะลำบากนะคะ สมมติว่า เขา มีเทคโนโลยีในการใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะระบบเปลี่ยนแปลงไปหมดแต่เราใช้ไม่ได้เพราะว่าเรา ความถี่การสั่นสะเทือนของเราอะมันต่ำไงเราก็ไม่สามารถที่จะไปใช้เทคโนโลยีอะไรต่างๆระบบอะไรต่างๆที่มันเป็นการสั่นสะเทือนสูงๆได้เพราะว่ามัน activate ไม่ได้เรา คลื่นการสั่นสะเทือนพลังงานของเราอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะ ไปใช้งานหรือว่าไปดำรงอยู่ ในโลกใหม่ได้อะค่ะอันนี้คืออธิบายให้เข้าใจ แบบชัดเจนคือยกตัวอย่างชัดเจนแต่ว่ามันมีสิ่งอื่นมากมายเลยนะคะที่หากว่าเราไม่วิวัฒน์ไปกับโลกอะ คือ เราก็จะถอยหลังนะคะเพราะว่าโลกมันไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ หากว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ ไม่อยากทำอะไรที่มันเป็นไป ในลักษณะของยุคของสมัยของช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ เราก็จะไม่ทันเหตุการณ์ มันใช้ชีวิตไม่ได้นะคะ พอจะเห็นภาพเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่หรือว่ามันไม่ได้ มี คือหากคนไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยค่ะมัน ไม่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวไม่เชื่อเรื่อง อะไรที่มันแบบแฟนตาซีแบบหลอกลวงไปเขียนบทภาพยนตร์ไปหรือว่าดูหนังไซไฟมากไปอะไรเงี้ยหากว่าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องเหล่านั้นนะ จริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญเลยนะคะเพราะคนที่ตื่นบางคนเขาก็ ไม่ได้รู้เรื่องมนุษย์ต่างดาวไม่ได้รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรเหล่านี้ด้วยซ้ำ แต่เขาตื่นเขาเปลี่ยนแปลงด้วยจิตสำนึกของเขา แล้วหากว่าเขาพัฒนาการสั่นสะเทือนขึ้นน่ะแล้วในอนาคตอะค่ะที่มันมีการเปิดเผย full disclosure แล้วอะ เขาจะรับได้เขาจะรับข้อมูล ความจริงจักรวาลสากลนี้ได้เพราะว่าการสั่นสะเทือนของเขามันสูงคือตอนนี้เขายังไม่รู้แต่ว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเขา วิวัฒน์ตัวเองด้วยจิตสำนึกของตัวเองนะคะโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ความจริงของมนุษย์ของโลกว่าเราโดนควบคุมอะไรนี้ด้วยซ้ำอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีคำถามบางคำถามนะคะว่าหาก คนที่เขาไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้นะคะเขาจะสามารถไปอยู่มิติที่5ได้ไหมได้นะคะอันนี้คือตอบเลยว่าได้เพราะว่า เขาวิวัฒน์ตัวเองเขามีจิตสำนึกที่สูงเขาพัฒนาตัวเองเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยจิตสำนึกของเขาเองอะค่ะโดยที่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องมนุษย์ต่างดาวเรื่อง ฝ่ายแสงฝ่ายมืดการควบคุมการเป็นธาตุแมทริกธาตุอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำแต่ว่าจิตสำนึกเขาสูงนะคะเขาก็สามารถที่จะ คือถึงจุดจุดหนึ่งที่มันมีการเปิดเผยข้อมูลอ่ะเขารับได้นะเขารับได้เพราะว่าการสั่นสะเทือน เขาเรียกอะไรอะวุฒิภาวะ ในจิตสำนึกเขามันเป็นพลังงานเดียวกันกับ สิ่งที่มันกำลังจะวิวัฒน์ไปนะเพราะฉะนั้น เราถึงต้องบอกว่าให้เราเนี่ยเตรียมตัวนะคะเตรียมตัวเองเพื่อที่จะเข้าสู่ โลกยุคใหม่นะคะต้องเตรียมพร้อมตัวเอง เรารู้ก่อนเราเตรียมก่อน แล้วเดี๋ยว คนที่ตามมาเขาก็ต้องเดินตาม แนวทางนี้อยู่ดีก็คือต้องเตรียมตัวเองในการที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ดีนะคะสำหรับวิดีโอนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะเจอกันวิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ